สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ เราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมิถุนครับ ก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบหก กรกฎาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำปี สองห้าหกหก นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจร ซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ หนึ่ง มกราคม ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ครับ ในการทำนายดวงชะตานะครับ ระดับรายปีเราจะใช้ดาวใหญ่นะครับ ในการพิจารณาเป็นหลัก ซึ่งดาวใหญ่ที่ว่านี้ได้แก่ เลขศูนย์ครับ ดาวมฤตยู เลขแปด พระราหู เลขห้า ดาวพฤหัสบดี เลขเจ็ด ดาวเสาร์ครับ ดาวสี่ดวงนี้ครับที่นำมาใช้เป็นหลักในการพิจารณานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าดาวทั้งสี่ดวงนะครับ มีอัตราการโคจรอยู่ในแต่ละราศีเนี่ยยาวนานนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ปีขึ้นไป เพราะนั้นก็เลยจะมีอิทธิพลกับดวงชะตาของของพวกเรามากกว่านะครับในระดับรายปีนะ ส่วนดาวอื่นๆก็นำมาประกอบการพิจารณาเฉยๆนะครับ อาจจะลดบทบาทลงครับในการพยากรณ์ในการทำนายดวงระดับรายปีนะครับ คราวนี้เรามาดูกันครับว่าดาวสี่ดวงนี้ในปี สองห้าหกหก นี้นะครับนะโคจรเป็นอย่างไรบ้าง ส่งผลส่งผลกระทบกับชาวราศีมิถุนอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากเลขเจ็ดครับ ดาวเสาร์นะ ดาวเสาร์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับ ถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม ดาวเสาร์จะโคจรอยู่ที่ราศีมังกรครับนะตอนที่โคจรอยู่ที่ราศีมังกรนี้ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะเข้าอยู่สู่เรือนของตัวเอง เกษตรคือมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานครับ การแสดงผลของดาวจะจริงจังหนักแน่นนะครับ ชัดเจนนะครับ แต่ราศีมังกรเป็นอะไรครับ เป็นภพมรณะนะมรณะคือความเดือดร้อนเสียหาย คือความยุ่งยาก คือปัญหาอุปสรรค คือการพัดจากนะครับนะไม่จากเป็นก็จากตาย หมายถึงการโยกย้ายก็ได้ หมายถึงการเจ็บป่วยนะครับ ค่อนข้างจะป่วยหนักด้วยนะฮะ ก็ได้ ก็ได้เช่นกันนะหมายถึงความทุกข์ก็ได้นะครับ และดาวเสาร์เองก็หมายถึงโทษทุกข์อยู่แล้วเนาะนะครับ เพราะนั้นก็เกิดความมั่นคงมากๆเลย ก็คือว่านะในช่วงตอนที่ดาวเสาร์อยู่ราศีมังกรเนี่ย ที่จริงอยู่มานานแล้วเนาะ อยู่มาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคม สองห้าหกสาม นะครับ ตั้งแต่ปี หกสาม เป็นต้นมาพูดง่ายๆนะครับนะชาวราศีมิถุนก็มีเรื่องเหน็ดเหนื่อยนะ มีเรื่องหนักๆ มีเรื่องเครียด มีเรื่องความทุกข์นะ มีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะครับในชีวิตนะ ค่อนข้างจะทุกข์ละนะครับนะ ก็ในปีนี้นะครับ ดาวเสาร์ย้ายแล้วเนาะย้ายแล้ว แล้วก็ไม่ไม่กลับมาแล้วครับนะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย พอย้ายไปแล้ววันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะราศีกุมเนี่ยเป็นภพสุภะของชาวราศีมิถุนนะครับ สุภะหมายถึงความเจริญก้าวหน้า หมายถึงคุณธรรมความดี หมายถึงการเรียนการศึกษานะครับ หมายถึง การสนับสนุนช่วยเหลือจากคนรอบข้างก็ได้นะฮะนะครับหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงก็ยังได้เลยนะเพราะนั้นเนี่ย แนวโน้มทุกอย่างเนี่ยมันคลี่คลายแล้วล่ะครับทุกอย่างสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะเมื่อเสาร์ย้ายตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมเป็นต้นไป นะครับนะไอ้เรื่องหนักๆที่ผ่านมาก็เบาลงละคลี่คลายละนะฮะอันนี้ออกคำพยากรณ์สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับดาวเสาร์นะอ่ะคราวนี้ดูดาวถัดไปครับนะที่ จะย้ายนะครับก็คือ เลขศูนย์ครับดาวมฤตยูนะดาววิกฤตวิบัติฉับพลันนะครับนะด้านด้านเสียนะถ้าเป็นด้านดีก็หมายถึงอะไรครับหมายถึงเทคโนโลยีนะวิทยาศาสตร์นะอินเทอร์เน็ตออนไลน์ ไอ ที ซอฟต์แวร์นะครับต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษานวัตกรรมใหม่ๆนะครับนะแล้วก็ยังหมายถึงเรื่องของจิตศาสตร์ก็ได้เรื่องของการปล่อยวางก็ได้ นะครับอ่าเป็นการปฏิบัติธรรมขั้นสูงยังได้เลยดาวมฤตยูนะหมายถึงพยากรณ์ศาสตร์โหราศาสตร์ยังได้ครับ นะเพราะนั้นดาวมฤตยูเนี่ยมีความหมายทั้งด้านดีแล้วก็ด้านร้ายซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเป็นภพเป็นราศีนะครับเขาจะมีความหมายทั้งด้านดีและด้านและด้านร้ายเสมอ นะครับก็ขึ้นอยู่กับเจ้าชะตาครับที่จะเลือกทำด้านดีหรือด้านร้ายของดาวของภพของราศี อันนี้คือเราเลือกได้นะครับเราเลือกได้นะไม่ใช่ว่าเลือกไม่ได้นะครับอ่ะเมื่อดาวมฤตยูนะครับจะอยู่ที่ราศีเมษตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะครับจนถึงวันที่แปดมีนาคมก็จะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภแล้วก็อยู่ยาวต่อเนื่องไปเลยครับจนถึงสิ้นปีนู่นแหละจนถึงปีสองห้าเจ็ดสองแล้วครับถึงจะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนนะครับ เพราะนั้น นะดาวมฤตยูอยู่ตรงไหนเนี้ยอีกยาวนานเลยอีกหลายปีเลย นะครับนะไปอยู่ในราศีพฤษภเป็นภพวินาศนะครับของชาวราศีมิถุนนะ นะครับ นะวินาศก็หมายถึงอะไรครับหมายถึง ความสูญเสียความเสียหายนะครับหมายถึงเรื่องของการ อออยู่ในพื้นที่อันจำกัดนะสมถะสันโดษปลีกวิเวกนะครับนะหรือหมายถึงต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะหมายถึงศาสตร์ลี้ลับก็ได้ครับโหราศาสตร์ไสยศาสตร์พยากรศาสตร์หมายถึงความเชื่อนะสิ่งลี้ลับนะสิ่งที่ไม่เปิดเผยก็ได้ นะครับได้หมดนะฮะเพราะนั้นความหมายก็จะคล้ายๆกับดาวมฤตยูอยู่เหมือนกันนะภพวินาศ นะฮะอ่ะต่อไปครับ เลขห้าครับดาวพฤหัสบดีนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมนะครับถึงวันที่สิบเก้าเมษายนนะจะโคจรอยู่ที่ราศีมีนครับราศีมีนเนี่ยนะดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเป็นเกษตรครับมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานแล้วก็ราศีมีนเป็นภพนะฮะเป็นภพ กัมมะนะเรือนการงานของชาวราศีมิถุนและดาวพฤหัสบดีก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วยนะเป็นดาวการงานของชาวราศีมิถุนนะครับ นะเพราะนั้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับวันที่หนึ่งมกราคมถึงสิบเก้าเมษายนช่วงนั้นเนี่ยการงานมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นเป็นหลักเป็นฐานดีนะงานก็ค่อนข้างจะดีเนาะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไม่ว่ากันเดี๋ยวเราค่อยเอาคำพยากรณ์นะครับผมก็จะเผลอเอาคำพยากรณ์ทุกทีเลยนะอ่ะ อันนี้พอถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนะดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษครับ นะราศีเมษนะดาวพฤหัสบดีก็จะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคุณภาพเปลี่ยนครับ ต้นช่วงต้นต้นเอ่อช่วงอะไรนะสามเดือนกว่าๆนะสามเดือนกว่าๆเป็นเกษตรนะพอถึง สิบเก้า เมษายน เป็นราชาโชคราชาโชคคือโชคจากพระราชานะเป็นตำแหน่งดาวเป็นคุณภาพดาวที่ดีครับที่จะส่งผลดีกับเจ้าชะตากับดวงชะตาของทุกๆคนแหละครับเนี่ยดาวพฤหัสบดีนะถ้าไปสัมพันธ์ถึงใครนะก็จะดีหมดแหละนะครับ ดีในเรื่องอะไรครับดีในเรื่องของการงานครับการงานจะประสบผลสำเร็จดีจะได้รับการ ปูนบำเหน็จนะได้รับการอะไรนะได้รับผลตอบแทนนะผลตอบแทนได้รับรางวัลจากการทำงาน นะครับนะได้ยศได้ตำแหน่งก็ได้ได้ปูนบำเหน็จสมัยก่อนเนี่ยคือโชคจากพระราชาก็คือการปูนบำเหน็จนะนะครับเวลาใครทำอะไรเรื่องดีๆนะใครทำอะไรดีๆให้กับบ้านเมืองนะนะครับพระราชาก็จะประทานรางวัลให้ นะอันนี้ก็อารมณ์เดียวกันครับแล้วก็ยังหมายถึงเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนะครับอ่าเสน่ห์หมายถึงการได้รับการยกย่องชื่นชมด้วยนะครับ ตำแหน่งนี้จะดีนะครับแถม ราศีเมษนะครับเป็นภพลาภะครับนะภพลาภะของชาวราศีมิถุนลาภะคืออะไรลาภะคือโชคลาภความสำเร็จแล้วก็รายได้ นะโชคลาภความสำเร็จรายได้ นะครับและความหมายของดาวพฤหัสบดีเองเนี่ยนะต่อให้ไม่มีคุณภาพอะไรก็ตามความหมายของดาวพฤหัสบดีก็หมายถึงโชคลาภและความสำเร็จอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ นะสามเด้งอย่างนี้เรียกสามเด้งนะครับก็คือความหมายดาวก็ดีนะครับไปอยู่ในภพที่ดีแถมคุณภาพดาวก็เป็นคุณภาพที่ดีอีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นครับสำหรับชาวราศีมิถุนนะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรครับเรื่องของภพราภะเนี่ยโชคลาภความสำเร็จรายได้อย่างที่ว่า นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับดาวที่จะย้ายก็คือ นะครับเลขแปดครับพระราหูนะพระราหูนะโคจรอยู่ตำแหน่งนี้นะครับพระราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะนะนะวันที่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับพระราหูเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนครับ นะราศีมีนเป็นภพกรรมะเรือนการงาน นะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะ นะลักษณะการโคจรของดาวนะสี่ดวงนะอย่างนี้นะครับก็จะส่ง ผลให้ ในเรื่องการงานเนี่ยเอาเรื่องการงานก่อนนะการงานของชาวราศีมิถุนนะครับ เนี่ย ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะอยู่ในภพลาภะ เพราะนั้นและได้คุณภาพที่ดีด้วยเพราะนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่า ในปีนี้นะครับตลอดทั้งปีเลยนะจริงๆแล้วตลอดทั้งปีเลยนะครับนะชาว ราศีมิถุนมีเกณฑ์นะครับที่จะได้งานใหม่ ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้รับผิดชอบนะครับนะหน้าที่การงานที่มีความสำคัญนะครับมากยิ่งขึ้นเป็นงานที่ดีนะครับ นะครับโดยรวมๆแล้วนะครับภาพรวมของการงานของชาวราศีมิถุนในปีนี้เนี่ยถือว่าดี ดีเลยนะครับดีมากประสบความสำเร็จดี นะครับปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายนะครับลดน้อยลงนะงานที่เกี่ยวข้องกับต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษา นะครับต่างประเทศ Import Export งานด้านทางด้านวิชาการอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของเอ่อ การเรียนการศึกษานะครับการรักษาพยาบาล นะ เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายนะครับนิติกรนะครับทุกๆทุกๆระดับเลยไม่ว่าจะเป็นทนายความอัยการผู้พิพากษาตุลาการนะครับจะประสบความสำเร็จดี นะฮะหน้าที่การงานจะดี นะครับ อันนี้คือแนวโน้มที่ค่อนข้างดีนะครับถือว่าดี นะแล้วก็ จะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จ นะครับนะในเรื่องที่เกี่ยวกับการงาน นะฮะโดดเด่นครับแล้วก็ได้รับการยกย่องนะได้รับการยกย่องได้รับการชื่นชมจากคนรอบข้างหรือว่าคนในแวดวงสายงานอาชีพเดียวกันก็ได้ นะครับในช่วงนี้ในช่วงปีนี้ ถือว่าโดดเด่นครับเรื่องการงานสำหรับชาวราศีมิถุน คราวนี้ทางด้านการเงินนะ เรามาดูกันหน่อยครับการเงินเนี่ยต้องบอกว่านะครับ ในช่วงปีนี้เนี่ยเอาพูดถึงในช่วง สามเดือนแรกก่อนนะในช่วงประมาณสามเดือนแรกนะครับ เนื่องจากมีดาวมฤตยูพระราหูนะครับนะอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่แปดมีนาคมเลยนะครับนะผมก็บวกบวกเผื่ออีกหน่อยนึงนะจนถึงสิ้นเดือนมีนาแล้วกันนะอ่ะสามเดือนแล้วกันมกราคมกุมภามีนาสามเดือนนี้นะครับชาวราศีมิถุนนะ จะ มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินนะค่อนข้างจะมากครับนะมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินค่อนข้างจะมากนะเป็นการใช้จ่ายเงินเพื่อที่จะเพื่อที่เอ่ออะไรครับ เพื่อการงานนะหรือว่าเพื่อสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นอาจจะเป็นการลงทุนอะไรบางอย่างก็ได้ครับอาจจะเป็นการลงทุนอะไรบางอย่างก็ได้หรือทำไปเนี่ยเพื่อเป็นอะไรครับเหมือนกับเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตนะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้ นะครับนะหรือเป็นการใช้จ่ายโดยรวมทั่วไปก็ได้ครับอาจจะเป็นการใช้จ่ายสำหรับ คนในครอบครัวคนในบ้านก็ได้นะมีเกณฑ์การใช้จ่ายค่อนข้างจะเยอะและมีความวิตกกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องภาระค่าใช้จ่ายพวกนี้ด้วย นะครับเนี่ยหรือว่ามีมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของ รายได้เรื่องของผลประโยชน์นะครับในช่วงสามเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเครียดนิดหนึ่ง นะครับแต่พอพ้นสามเดือนนี้ไปแล้วนะพอพ้นสามเดือนนี้ไปแล้ว นะโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนอย่างที่ว่าทุกอย่างจะขยับไปในทางที่ดีขึ้นครับ ทุกอย่างจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะก็ เรื่องของรายได้นะความสำเร็จโชคลาภจะค่อนข้างจะดีขึ้นดีขึ้นนะครับมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับแล้วก็ได้มาจากหลายทางด้วย นะครับพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ ตอนที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้ามาเนี่ยสิบเก้าเมษายนเป็นต้นไป การเงินของการเงินรายได้ของชาวราศีมิถุนเนี่ยครับจะขยับดีขึ้นดีกว่าช่วงที่ผ่านมา ดีกว่าปี หกห้านะครับดีสองห้าหกห้าดีกว่าดีกว่าปีนั้นดีกว่าปีที่ผ่านมานะครับ นะแล้วก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภด้วยเนาะ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะในช่วงปีนี้ตลอดทั้งปีนะครับชาวราศีมิถุนก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้รับมรดกครับนะได้รับมรดกหรือว่าได้รับ ทรัพย์สินนะอสังหาริมทรัพย์จากผู้หลักผู้ใหญ่จากญาติญาติของเราก็ได้นะครับนะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้รับการแบ่งปันทรัพย์สินนะได้รับการแบ่งปันทรัพย์สินก็ได้หรือว่าชาวราศีมิถุนท่านใดนะครับที่อยู่ระหว่างนะเอออยู่ระหว่างมีเรื่องราวนะครับที่จะฟ้องร้องอ่าหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความนะในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินนะทรัพย์สินผลประโยชน์รายได้อะไรต่างๆนะครับในปีนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์นะฮะมีเกณฑ์ที่จะเอาไปพูดง่ายๆว่าชนะคดีนะครับหรือว่าได้รับการไกล่เกลี่ยและได้รับทรัพย์สินนะ ที่ตัวเองพอใจนะได้รับการประนีประนอมในระดับที่ตัวเองพอใจนะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ได้ครับนะถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นะ เพราะนั้นในปีนี้ถ้า มองในในแง่ของภาพรวมการงานการเงินของชาวราศีมิถุนแล้วก็ถือว่าโดยรวมแล้วยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับดีกว่าปีสองห้าหกห้าครับ นะ คราวนี้เรามาดูสิ่งที่ต้องระมัดระวังบ้างนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังเลยนะครับของชาวราศีมิถุนหนึ่ง การกระทำใดๆนะครับที่ต้องระมัดระวังเนาะการกระทำใดๆที่กระทำโดยประมาท ด่วนสรุปด่วนตัดสินใจนะครับใจร้อนวู่วามหรือว่าทำไปด้วยความสะใจเพราะความสะใจเนี่ยแหละนะครับหรือทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะไม่ถูกไม่ควรไม่ถูกต้องคลองคองธรรม นะทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับพวกนี้นะ เวลาเราทำไปแล้วมักจะเกิดปัญหาความยุ่งยากตามมาด้วยเสมอ ถ้าเราทำนะถ้าเราทำมักจะมีปัญหาเกิดความยุ่งยากเกิดความเสียหายตามมาในภายหลัง นะเสมอใช้คำว่าเสมอก็ได้เสมอ นะครับเพราะนั้นต้องระวังครับนะ ดาวบอกว่าดีส่วนดีเสียส่วนเสียนะดาวก็บอกว่าดีครับถ้าเราทำดีเนี่ยได้ดีอยู่แล้วได้ดีเป็นเรื่องดีๆแต่เมื่อใดก็ตามที่เราทำอะไรที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้ อันนี้จะเริ่มส่งผลแล้ว นะครับเขาเรียกว่า ถ้าทำดีเนี่ยนะเหมือนกับว่าถ้าทำดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆก็จะสนับสนุนให้เราเนี่ยดี นะประสบความสำเร็จแต่เมื่อเราทำเรื่องไม่ดีโดนลงโทษครับ นะถ้าดีเนี่ยก็จะดีมากๆแต่ถ้าเกิดทำไม่ดีถูกลงโทษ นะนะครับแล้วก็ปีนี้เนี่ยเราเพราะนั้นเราต้องทำอะไรดีๆครับ นะครับเพราะนั้นปีนี้เนี่ยเป็นเป็นตัวโกงไม่ได้เลยเป็นผู้ร้ายไม่ได้นะครับเป็นนางเป็นนางร้ายไม่ได้ <laughs> เป็นนางเอกเป็นพระเอกได้อย่างเดียวครับต้องจิบนะเพราะเป็นนางเอกก็ต้องจิบจิบน้ำส้มอย่างเดียวแหละครับในปีนี้สำหรับชาวราศีมิถุนนะครับเพราะนั้น ในปีนี้เนี่ยชาวราศีมิถุนต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทหมั่นทำกรรมดีมีน้ำใจคนรอบข้างครับ ทำบุญทำทานสวดมนต์ไหว้พระทานศีลภาวนาถ้าทำได้อย่างนี้ดวงชะตาของชาวราชาวราศีมิถุนจะยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆครับจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเตือนกันก็คือเรื่องของ การเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บครับนะชาวราศีมิถุนนะครับในปีนี้มีเกณฑ์ที่จะโรคเก่ากำเริบได้นะครับนะโรคเก่ากำเริบหรือมีเกณฑ์การเจ็บป่วยกระทันหันนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้ออันนี้ต้องระมัดระวัง นะครับ โดยเฉพาะในช่วง สามเดือนแรกอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะโดยเฉพาะสามเดือนแรกนะระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ โอเคครับนะทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตานะครับของชาวราศีมิถุนประจำปี สองห้าหกหก นี้ครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ